สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับโครงการ ติวออนไลน์สู้ภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา รหัสวิชา พค หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยดิฉันนางฎัฎฑณาเงินโต ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ จงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง บ้านฉันอยู่ทางทิศตะวันออกของโรงพยาบาลเป็นระยะทาง หกร้อย เมตร วัดอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไปทางทิศเหนือ แปดร้อย เมตร โรงเรียนอยู่ทางทิศตะวันตก ของวัดห่างจากวัด หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จากข้อมูลข้างต้นเราจะเขียนแผนผัง แล้วบ้านจะอยู่ทางทิศใดของโรงเรียน หนึ่ง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สอง ทิศตะวันตกเฉียงใต้ สาม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ คำตอบคือ ข้อสี่นะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ วิธีคิดใช้โรงเรียนเป็นหลัก จะเห็นได้ว่าบ้านจะอยู่ทางทิศใต้กับทิศตะวันออกนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสอง ถ้าวัดระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาล บนแผนผังนี้จะได้ ระยะทาง สิบสอง เซนติเมตร แผนผังนี้มีสัดส่วนเท่าใด คำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง หนึ่งส่วนต่อ สองพัน ข้อสอง หนึ่งต่อ ห้าพัน ข้อสาม หนึ่งต่อ หนึ่งหมื่น ข้อสี่ หนึ่งต่อ สองหมื่น คำตอบนะคะ คือข้อสอง หนึ่งต่อ ห้าพัน วิธีคิดนะคะ ระยะทางจากบ้านไปโรงพยาบาลเท่ากับ หกร้อย เมตร มีระยะบนแผนที่ สิบสอง เซน ดังนั้นก็ใส่สูตรนะคะ ใส่สูตรตามนี้เลยนะคะ ตาม สิบสอง หาร หกร้อย คูณ หนึ่งร้อย นะคะ เศษส่วนก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน ห้าพัน มาตราส่วนแผนผังนี้จึงได้ หนึ่งส่วน ห้าพัน นะคะ ข้อที่ ยี่สิบสาม วิทิตซื้อหุ้นบริษัท Apple มา หนึ่งหมื่นห้าพัน หุ้น ราคาหุ้นละ สี่สิบสอง บาท วันต่อมาเขาขายหุ้น นั้นไป แปดพัน หุ้นในราคา สี่สิบสาม บาทต่อหุ้น และขายหุ้นที่เหลือในราคา สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ถามว่าวิทิตขายได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาทนะคะ คำตอบที่หนึ่งได้กำไร สี่พันห้าร้อย บาท คำตอบที่สองขายได้กำไร หกแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คำตอบที่สามขาดทุน สี่พันห้าร้อย บาท คำตอบที่สี่ ขาดทุน หกแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท คำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งคือ ได้กำไร สี่พันห้าร้อย บาท วิธีคิดนะคะ เงินที่ได้จากการขายหุ้นนะคะในวงเล็บ แปดพัน คูณ สี่สิบสาม นะคะหุ้นที่ขาย อ่าแล้วก็หุ้นที่เหลือจะเหลือ เจ็ดพัน นะคะก็เอามาคูณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เมื่อนำในสองวงเล็บผลของสองวงเล็บมารวมกันนะคะเงินที่จะได้คือ หก แสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็นำ ต้นทุนนะคะต้นทุนที่ซื้อหุ้นมานะคะก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ สี่สิบสอง นะคะเป็นเงิน หก แสนสามหมื่น บาทนะคะก็นำ ยอดแรกมาลบกับยอดที่สองนะคะส่วนต่างก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย บาทนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อที่หนึ่งได้กำไร สี่พันห้าร้อย บาทนะคะข้อต่อไป ข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ ถ้าวงกลมมีรัศมีลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้พื้นที่วงกลมลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ คำตอบที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่สอง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่สาม ห้าสิบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่สี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คำตอบคือ ข้อสามนะคะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดนะคะ ถ้าวงกลมรัศมีมีเท่ากับ R นะคะ พื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองนะคะหากลดรัศมีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรัศมีวงกลมก็ในวงเล็บหนึ่งลบ ศูนย์จุดสาม คูณ r เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด r นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่นะคะภายในวงเล็บ ศูนย์จุดเจ็ด r กำลังสองนะคะค่าที่หามาได้คือ ศูนย์จุดสี่เก้า พาย r กำลังสองนะคะ คิดเทียบพื้นที่ใหม่กับพื้นที่เดิมนะคะ ตามสูตรนะคะผลที่ออกมาได้คือ ศูนย์จุดสี่เก้า เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใหม่มี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เดิมเราก็ต้องเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเท่ากับคำตอบคือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่เดิมนะคะคำตอบคือข้อสาม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อต่อไป ข้อที่ยี่สิบห้านะคะหากท่านมีนัดสัมภาษณ์งานในเวลา เก้านาฬิกา และระยะทางจากบ้านของท่านรถติดมากท่านควรออกจากบ้านเวลาเท่าไหร่ คำตอบข้อที่หนึ่ง เจ็ดโมงครึ่งนะคะคำตอบที่สอง หกโมงคำตอบที่สาม แปดโมงครึ่งคำตอบที่สี่ เก้าโมง คำตอบคือ ข้อสอง หกโมงนะคะ เนื่องจากว่ารถติดมากดังนั้นควรจะคำนวณเวลาให้เร็วขึ้นกว่าปกติสองชั่วโมงนะคะแล้วก็เผื่อเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงสำหรับ การเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ ข้อต่อไปนะคะข้อที่ยี่สิบหก อ่างเลี้ยงปลารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้างยี่สิบสี่เซนติเมตรยาวห้าสิบเซนติเมตรเทน้ำลงไปสามสิบลิตรพบว่าขอบอ่างด้านบนอยู่ห่างจากผิวน้ำห้าเซนติเมตร จงหาความสูงของอ่างเลี้ยงปลา คำตอบข้อที่หนึ่ง สิบหกเซนติเมตรคำตอบข้อที่สอง สิบแปดเซนติเมตรคำตอบข้อที่สาม ยี่สิบเซนติเมตรคำตอบข้อที่สี่ ยี่สิบสี่เซนติเมตร ตอบ ข้อสาม ยี่สิบเซนติเมตรนะคะวิธีคิดให้ความสูงของอ่างเลี้ยงปลาเท่ากับ h น้ำที่เติมเข้าไปสามสิบลิตรเท่ากับ สามหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตร แทนค่านะคะนำ สามหมื่น เท่ากับคูณยี่สิบสี่คูณห้าสิบคูณในวงเล็บ h ลบห้านะคะค่าที่แทนได้คือ สามหมื่น เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน h ลบ หกพัน นะคะ ผลที่ได้คือ หนึ่งหมื่นสองพัน h เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน h เท่ากับยี่สิบเซนคำตอบคือยี่สิบเซนนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ยี่สิบเจ็ด เหรียญห้าบาทเป็นรูป ทรงอะไร คำตอบข้อที่หนึ่งวงกลมคำตอบข้อที่สอง ทรงกลมคำตอบข้อที่สามทรงกระบอกคำตอบข้อที่สี่ปริซึม คำตอบนะคะ คือข้อที่สามทรงกระบอก วิธีคิดนะคะ ถ้าเราใช้แว่นขยายส่องก็จะเห็นว่า เหรียญนั้นมีความสูงแม้แต่จะนิดนึงก็ตามนะคะ นั่นคือเป็นรูปทรงกระบอกถ้าจะเห็นชัดขึ้นนะคะก็คือนำเหรียญมาวางต่อๆกันนะคะแล้วก็มองก็จะเห็น ว่าเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ข้อต่อไป แผนภูมิวงกลมนี้เป็นการสำรวจการเดินทางในเทศกาลช่วงปีใหม่ ท่านดูแผนนะคะแล้วเดี๋ยวไปตอบในข้อยี่สิบแปดนะคะ ข้อยี่สิบแปด จากแผนภูมิวงกลมเป็นการสำรวจการเดินทางในเทศกาลปีใหม่ ข้อใดสรุปไม่ถูกต้อง คำตอบนะคะ หนึ่ง มีผู้โดยสารด้วยรถไฟคิดเป็นหนึ่งในห้าของทั้งหมด สอง ถ้าสำรวจทั้งหมด สองร้อย คนจะมีผู้ใช้พาหนะทางบก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน สาม ถ้าสำรวจทั้งหมด สี่ร้อย คนจะมีผู้ใช้พาหนะส่วนตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน สี่ ถ้าสำรวจทั้งหมด ห้าร้อย คนจะมีผู้ใช้ รถไฟมากกว่าเครื่องบิน สามสิบ คน คำตอบนะคะ ตอบข้อสี่ ข้อสี่ไม่ถูกต้องนะคะ วิธีคิด เพราะว่าผู้โดยสารรถไฟลบกับผู้โดยสารเครื่องบินก็เท่ากับ ยี่สิบ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสำรวจ สี่ร้อย คนก็เอา ศูนย์จุดห้า คูณ ห้าร้อย ตอบได้คือ ยี่สิบห้า คนนะคะ ไม่ใช่ สามสิบ คนนะคะ คำตอบคือข้อสี่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ ยี่สิบเก้า จากข้อแผนภูมิแท่งข้อใดสรุปได้ถูกต้อง ท่านดูแผนภูมินะคะ หนึ่ง คนที่มีน้ำหนักเบาที่สุดกับคนที่มีน้ำหนักมากที่สุด น้ำหนักรวมกันได้ หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม สอง ชิชนกมีน้ำหนักมากกว่าคนที่มีน้ำหนักต่ำที่สุดอยู่ สี่ กิโลกรัม สาม คนที่มีน้ำหนักมากเป็นอันดับสองกับคนที่มีน้ำหนักเบาเป็นอันดับสองมีน้ำหนักต่างกัน สิบ กิโลกรัม สี่ จักริดน่าจะเป็นคนที่ตัวเตี้ยที่สุด คำตอบนะคะ ตอบข้อสามถูกต้อง วิธีคิด เพราะว่าอันดับ ที่หนักเป็นอันดับที่สองคือปกป้องกับเบาเป็นอันดับที่สองคือกนกพร ผลต่างกันนะคะ จากกราฟ นำห้าสิบมาลบสี่สิบต่างกัน สิบ กิโลนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สาม นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สามสิบ เหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน คำตอบ หนึ่ง โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญ ออกหัว สอง ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกแล้วขึ้นเจ็ดแต้ม สาม โยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญออกหัวและออกก้อย สี่ ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนนับในการทอดหนึ่งครั้ง คำตอบนะคะ คือข้อสี่ ลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนนับในการทอดหนึ่งครั้งนะคะ วิธีคิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ เพราะแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นจำนวนแต้มนับทั้งหมดนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูมอบหมายงานกลต.เพื่อให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และทำรายงานมาส่งในหัวข้อเรื่องแผนภูมิแท่ง สำหรับวันนี้ครูขอลานักศึกษาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกับคลิปติวเข้มใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ